มีคนไข้หลายท่านมากๆนะคะที่ชอบเข้ามาหาหมอเพราะว่ามีอาการปวดฟันเนาะแล้วก็อยากถอนฟันเลยแต่ว่าพอตรวจไปแล้วจริงๆอ่ะคือฟันซี่นั้นยังสามารถเก็บรักษาได้ก็บางซี่ก็ยังอาจจะอุดฟันได้ด้วยเนาะแค่มันลึกหน่อยอะไรเงี้ยกับบางซี่ก็รักษารากฟันก็สามารถยังเก็บฟันไว้ได้แต่ว่าคนส่วนใหญ่อะชอบถอนจริงๆก็คือไม่แนะนำให้ถอนไปเลยนะคะเพราะว่าฟันของเราอ่ะก็มีหน้าที่ในการใช้เคี้ยวอยู่แล้วถ้าเกิดว่าถอนออกไปหนึ่งเลยการความสามารถในการเคี้ยวมันก็จะไม่เท่าเดิมอยู่แล้วแล้วก็พอถอนออกไปเป็นระยะเวลานานๆแล้วก็ไม่ได้ใส่ฟันทดแทนเข้าไปเนาะก็จะทำให้ฟันซี่อื่นๆในบริเวณนั้นอะเริ่มห่างหรือว่าล้มซึ่งมันก็จะไปกระทบกับการสบฟันหรือว่าการใช้เคี้ยวในอนาคตอีกก็จะเป็นปัญหาตามมาเรื่อยๆอีกเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าซี่นั้นยังเก็บรักษาได้ก็แนะนำให้เก็บรักษามากกว่า